สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะที่ 20 เนาะ อีกแป๊บๆก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ จะได้เจอกันทั้งวันคริสต์มาสเจอกันทั้งวันปีใหม่นะคะ วันนี้นะคะบรรยากาศค่ะนี่ อากาศเย็นมากนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากค่ะพี่ๆแล้วก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ8 โมงแล้วนะคะ พอดีพวกเราเพิ่งไปตัดอ้อยมาให้ลูกๆเสร็จก็รีบพาลูกๆมาเล่นที่สวนนะคะ วันนี้ไม่ได้มาสวนกันหลายวันเลยนะคะ วันนี้มาเดินออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็ ไปพักผ่อนผ่อนคลายกันที่สวนนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้เดินข้างตาแป๋วเลยนะคะ ให้เขาเดินไปกับตากับแม่เขาเลยนะคะ สามทหารเสือมาแล้วนะคะ ถึงเราไม่ได้เดินข้างเขาแต่ว่าเราก็ต้องแบบอยู่กับเขาตลอดนะคะให้เขาคุ้นชินแบบว่า ไปไหนกับตากับแม่ได้นะคะ ไปเลยอ้าวหายไปแล้ว ชมนิดนึงไม่ได้เลยเอาวิ่ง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 ไม่ทันเขาแล้วนั่น <laughs> ไปกันเลยนะคะ บรรยากาศยามเช้าเช้าค่ะพี่ๆตาแป๋วก็จะแวะเวียนทุกสถานีนะคะ จอดทุกสถานีค่ะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นน้องๆช้างเดินไปเดินมากันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงสายด้วยแล้วก็น้องๆช้างก็ไปงานช้างกันหลายเชือกกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยจ้า
นั่งเยอะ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 
มาแล้วจ้า <laughs> ขั้นกลางตลอดนะคะ ขั้นกลางเสมอระหว่างตากับแม่นะคะ มากันเรื่อยๆนะคะ พี่ๆมากันเรื่อยๆเลย วันสามพ่อแม่ลูกนะคะ วันนี้คุณตารับบทเป็นพ่อนะคะ เพราะว่าพ่อแสนสุขตกมันอยู่หนักมากนะคะ ตาแป๋วก็ได้มากับตานะคะ วันนี้กับแม่นะคะหาพ่อหาพ่อไปไปลูกไป ไปด้วยกันเลย
ไปไปเดี๋ยวพ่อ
ไปเลย <laughs> แป๋วแหววจอดอีกแล้ว จอดกินหญ้าอีกแล้ว
เดี๋ยวเลยอีกเดี๋ยวต้องจำ
ไปเล
ห่างกูเออ
ย ปูนปูน
เยอะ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 กันนั่งเยอะป้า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 เออ
กระจึกกระจักกระจึกกระจัก <laughs> ดิ้ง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 
ดิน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  เยอะเยอะเยอะเออ
<laughs> อยากขึ้นรถด้ว
เยอะเยอะเยอะ
ย ไอ้
เยอะเยอะเยอะ
ดูเขาวิ่งตามดูเขาวิ่งตาม
เยอะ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 
ไอ้ วิ่งตามพ่อ โอ้วิ่งตามวิ่งตามเดี๋ยวนี้รู้จักวิ่งตามแล้วค่ะ ไอ้ เดี๋ยวนี้ค่ะรู้จักติดพ่อติดแม่นะคะ
ดิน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 เยอะเยอะเยอะ
เยอะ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 ไอ้เยอะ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 
ดูเขาจ่าดิ
เห็นไอ้เครืออะไรต่างๆนะคะ ก็จะหยุดจะจอดนะคะ
เยอะเยอะ เออ
นิ่ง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 
เยอะคนนั่งเยอะ มาลูกมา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 
จอดตรงหน้าประตู นี่ก็บรรยากาศตอนเช้าค่ะ หมอกหมอกควันควันบ้างตอนเช้าเช้านี้นะคะ ต้องป้ายนี้แหละ ไปอีกหน่อยนึง จอด อึ๊บ อยู่ไหนวะ ตาแป๋วแหววอยู่ไหนวะ <laughs> นี่ก็เป็นประตูทางเข้าหมู่บ้านช้างนะคะพี่ๆท่านใดมาเส้นมาจากเมืองนะคะในเมืองสุรินทร์เนาะก็จะผ่านแน่นอนนะคะ นี่ โอเคมาเลยมาเลย มาแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูมาแล้วจ้า นำหน้าเขาเลยวันนี้นะคะนำหน้าเขาเลย <laughs> ไอ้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  ไปคัดเขาไว้นะเนี่ยอยากไปก่อนอยากไปก่อนให้หนูไปก่อนให้หนูเดินก่อนไอ้ ไปกันเลยไปกันเลยคุณนายโดะนี่ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ตุตะขึ้นเยอะนะคะ ไปกันเลยค่ะ ยามเช้าเช้าแบบนี้ได้เดินออกกำลังกายนะคะ ก็เป็นผลดี ทั้งช้างและทั้งคนนะคะ <laughs> พ่อควานแม่ควานก็ได้เดินออกกำลังกายด้วยลูกก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ พี่ๆไม่ต้องกลัวว่าตาแป๋วจะวิ่งจะหนีนะคะอยู่กับตาอยู่กับแม่เขาไม่ไปไหนแน่นอนจ้า คนนางเด้อเด้อ เด้อเด้ออันนั้นมาอะไรลูกมาอะไรกัน มาอะไรกันจ๊ะ เฮ้ย <laughs> เขาไม่รักพ่อหรอก เขาลืมพ่อแล้ว มากันแล้วค่ะแม่นิกมารออยู่ที่หน้าสวนเลยจ้าเลยค่ะ เด็กน้อยแป๊วแววแป๊วแวว เดินมาตรงกลางกับตากับแม่ค่ะ ไอ้เยไอ้เยไอ้เยดูบรรยากาศค่ะ เอ้ยเดี๋ยวซูมออกให้พี่ๆดูนี่นะคะ มาเว้ ตาแป๋วมาเว้ แป๋วแหววโตน้อยกับคุณตากับแม่มาสวนแล้วจ้าถึงสวนแล้วเลี้ยวลูกเลี้ยวมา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  เลี้ยวเลี้ยว <laughs> นะคะมาถึงที่สวนกันแล้วจ้านะคะคุณนายโดะอยู่มุมนู้นนะคะพี่ๆเราผูกเขาไว้ยาวนะคะยาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนกลางวันเขาก็มาหลบที่ต้นไม้ได้นะคะต้นนี้ก็ถึง ต้นนี้ก็ถึงนะคะแล้วก็ที่สวนก็มีน้ำนะคะมีน้ำเดี๋ยวเราก็จะขนอาหารมาให้ลูกๆนะคะตอนนี้พาเขามาผูกก่อนจ้า นะคะ ตอนนี้พาลูกๆมาผูกก่อนนะคะ ผูกเสร็จเราก็จะ ไปนำอาหารนะคะ ที่เราได้ตัดหามาไว้ให้ลูกๆนะคะ ต้นหญ้าและต้นอ้อยนะคะ มาไว้ให้เขากินระหว่างวันนะคะ โอเค เดี๋ยวพาคุณตามาอยู่ตรงนี้นะคะ มีร่มทั้งวัน มีอาหารทั้งวัน มีน้ำทั้งวันแน่นอนจ้า วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ พี่ๆ ตอน8โมงนี้ยัง 16-17 องศาอยู่เลยนะคะ สำหรับน้องนิกคือเสื้อกันหนาว2ชั้นนะคะ แล้วก็หมวกด้วย <laughs> ตาแป๋วอยู่มุมนี้ค่ะพี่ๆรับแสง UV บ้างนะคะ อยู่แต่ในบ้านเกินไปก็ไม่ดีนะคะ อยู่แต่ในร่มเกินไปก็ไม่ดี ต้องมาเจอแดดเจอลมบ้างนะคะ สร้างภูมิต้านทานต่างๆนะคะ คุณตาอยู่มุมนี้นะคะ คุณตาอยู่มุมนี้ อ้าว <laughs> เห็นน้องวัวกำลังดูดแอมแอมค่ะพี่ๆ เดี๋ยวชูมให้ดู นี่ น่ารักจริงๆเลย น้องเพิ่งคลอดนะคะ น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง ไม่รู้ถึงเดือนหรือยังนะคะ อ๋อ ยังไม่ถึงเดือนนะคะ พี่อิงบอกว่ายังไม่ถึงเดือนนะคะ เพิ่งคลอด น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> แล้วไปดูดแอมแม่คนอื่นทำไมน่ะ ไม่ใช่แม่เจ้าของเลยนั่น <laughs> เอ้ย จังแม่นเนาะ <laughs> เอา ไปดูตาแป๋วกันทำอะไรกันอยู่นะคะ อยู่กันคนละมุมนะคะ พี่ๆ อยู่กันคนละมุม ตาแป๋วอยู่มุมนี้นะคะ ไอ้เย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 ้ <laughs> เดี๋ยวจะพาเล่นฟางคนนี้คุณปู่โกยฟางมาไว้นะคะ
กลับเลย
<laughs> ติดแล้ว <laughs> ไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะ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  พ่อจะตกพ่อจะตก เอาไปไหนจะไปไหน <laughs> เอ้ยผูกตาแป๋วไว้กับตอไม้นะคะ ไปไหนลูก <laughs> มาต้นนี้ดีกว่าลุง อ๋อโอเค ผูกไว้ตรงนี้ก่อนค่ะพี่ๆ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ยังดีนะคะ อะไรจ้าหมูอ้วน อาเกาดากนิดนึงค่ะพี่ๆ <laughs> ผูกอยู่ตอไม้แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ได้ผูกน้องไว้นานนะคะ 10-20 นาทีก็ให้น้องได้แบบผ่อนคลายได้โดนแดดโดนลมบ้างนะคะ แล้วก็จะพาไปอยู่ต้นว่าต้นเดิมของหนูจ้านะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องได้แบบได้คุ้นชินกับน้องวัวด้วยนะคะ พี่ๆ ได้แบบเห็นพี่น้อง ต่างสายพันธุ์กันเนาะ จะได้แบบว่าคุ้นชินนะคะ เวลาเดินเวลาอะไรก็จะไม่หวาดเสียวกันซึ่งกันและกันนะคะ ให้เขาได้รู้ว่า มีเพื่อนต่างสายพันธุ์เขาอยู่นะ เวลาเดินเวลาอะไรให้คุ้นกันนะคะ ไม่ได้มาสวนหลายวันเลย ตาแป๋วแหววเนี่ยนะคะ ผูกเขาไว้สักแป๊บนึงแล้วก็จะพาไป อยู่ใต้ร่มไม้นะคะเป็นแดดแต่ว่าไม่ได้แดดร้อนนะคะพี่ๆเป็นแดด แดดหน้าหนาวนะคะแดดอุ่นๆนะคะจะมาอึๆใส่แม่ไม่ได้นะลูก <laughs> น้องนาง น้องนางจะมาอึๆใส่แม่ไม่ได้นะ ดูซูมให้ดูคุณตาค่ะ คุณตาขึ้นอยู่บนคันนานะคะ เขาเรียกยังไงนะ ดึงหญ้ามากินนะคะ <laughs> คันนานี้คุณปู่ทำไว้แบบว่า คือน้องช้างเดินกันแบบสบายๆเลยนะคะเพราะว่าทำคันนาไว้ใหญ่นะคะไว้ให้มีหญ้าขึ้นให้ลูกๆได้กินเวลาน้องๆช้างเดินก็จะเดินได้แบบสบายๆด้วยนะคะพี่ๆ คุณปู่ก็เลยเลือกที่จะทำคันนาที่ให้มันใหญ่ให้มันกว้างนะคะเพราะว่าเราก็ เลี้ยงน้องช้างด้วยนะคะเลี้ยงน้องวัวด้วยเนาะนะคะ แล้วก็เผื่อไว้เป็นทางเดินรถก็ได้นะคะ นี่ ตาแป๋ว ตาแป๋วไม่สนใจเลย กินอย่างเดียวเลย <laughs> ต่อสั่งข้าวกินอย่างเดียวเลย นี่ค่ะ ตัวอุ๋งๆค่ะพี่ๆผมตั้งๆนะคะ <laughs> ผมจะยังเยอะอยู่นะคะตาแป๋วนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ถูนะคะเขาไม่ค่อยได้ถูก็จะ ผมก็จะยังเยอะๆอยู่นะคะ นี่ โอเคค่ะพี่ๆสำหรับทริปมาเที่ยวที่สวนเช้านี้นะคะน้องนิกจะขอพักความน่ารักของหมูอ้วนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ตาแป๋วด้วยนะคะกดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ะเดี๋ยวพาตาแป๋วเข้าไปที่ร่มแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ